สวัสดีจ้าพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนจ้ามื้อนี้พี่แรมมี่กลับมาเลี้ยงควายกับไอ้อ้วนควายดอนจ้า มื้อนี้เราก็อยู่กันที่นาของแม่กองจ้า มาพ้อกับชายหนุ่มรูปหล่อเด้อพี่น้องเด้อหลายคนทักทายเข้ามาว่าพี่แรมมี่พาไปหาไอ้อ้วนควายดอนเนี่ยเราอยู่จังใดกินจังใดซั่นว่าน่ะ <laughs> ไอ้อ้วน <laughs>
ไปจังไหนมาจังไหน
อยู่จังใด กินจังใด
โอ้ยอยู่จังที่เดียว
เตี้ย โอ้ยบ่ได้พ้อกันโดน
ครับ
มีจักโตแล้วควายน่ะคือส่งหลายโตแท้
ทำเข้านั่นละ
ใส่ใส่ใส่
อันนี้ควายพ่ออดวะ
โอ้ควายพ่อโอดเตเนี่ย
ควายพ่ออดคู่เนี่ย
โอ้ ใส่ควายหมูเจ้าได้ป่ะเนี่ย
ควายพ่อ นี่ครับหมูใหญ่อยู่
โอ้
แล้วปีนี้ให้ผู้ใดเฮ็ดให้
ที่นี่คือที่หมู
เด้
ครับ
โอ้ไอ้หมูไถนาอยู่เพิ่นเตี่ย
ครับ เฮ็ดบ่ไหว
อันนี้ก็เป็นน้าทงหนึ่งของไอ้อ้วนไพดอน
แม่นนี่แหละ
ใส่ใส่ใส่พอวัด
นี่นี่
เนี่ยเนี่ยไทยอยู่เนี่ย
เอ้าน้าเจ้าเตี่ยเนี่ย
แม่นครับ
อ้าวข่อยหัวก็หูจักว่าน้าเจ้าเด้นี่
ติดได้อยู่ตัวเนี่ย
เออ
เตี้ย ป้าที่ทัวใส่เบิ่งก่อนชื่นชมก่อน นี่พี่น้องเอ้ยน้าไอ้อ้วนนี่น่ะจ้ะ อันนี้พิกัดใดไหนอ้วน
ที่กัดน้องอย่างขาวครับ
มีทางน้าหน่อยพร้อมนั่นนั่นเป็นน้าของพ่อป๋อง
ครับ
ตั้งแต่สามปีที่แล้วพี่แรมมี่กับน้องอุ้ยก็ได้ไปกินข้าวสู่กันอยู่หั่นล่ะต้มอึ่งไปสู่กันกิน
มัน มันนั่น มันกับอันนี้มันก็เป็นของพี่แวว
โอ้
ของอีพ่อ ของไพ่ปองของแม่กอง
อืม
ของไพ่แก้ว
อืมแล้วก็ของพี่แววอีก
ของไพ่แววอีก นี่ของหลวงพ่อเป็นของน้าของหลวงพ่อ
อืม เดี๋ยว ไอ้วัน ข่อยไปน้ำหาเจ้าอยู่พุ่นน่ะ
ไม่ใช่
ข่อยเคี้ยวขึ้นไปพูนนายายโพด น้าพญาเฒ่านายายเต็ง
อืม
ขึ้นไป น้าอันยายตีบ
อืม
พญายศ
อืม
ข่อยก็เลยว่าข่อยสิกลับบ้านดอกข่อยสิไปเล่นน้ายายแมวข่อยสิไปเล่นน้ำคู่แมวข่อยว่าจั่งซี้ข่อยสิไปเล่นน้องยาไซพันยาไซ
อืม อืม
ข่อยเลยไม่ข่อยเลยไม่เห็นเจ้า
เย้ มันมานี่เนี่ยมันน่าไฟแววน่ะ
เออ
เขาเจ้าจีไทยถิ่มเสียดายมัน
โอ
เออ
้
เขาเจ้าจีไทยถิ่มเสียดายมัน
เออ
น้าเจ้าของมันก็ไถแล้ว
เออ
จะได้เอามาเลี้ยงนี่ท่านี้
เลี้ยงใส่กันแม่นบ่
ครับ
ฟังพูนเป็นของเป็นตาโอดนั่งเฝ้าติ
บ่น้องชาย มันกินอ้อยเขาจริง
ไผ โอ้โอ้มาเลี้ยงควายสองคน
ครับ
โอ
โอ้ระบบสองคนนี่เดี๋ยวนะ
มันแค้บมันแคบ
โอ้มันต้องเลี้ยงซอยกันแม่นบ่
ครับ ขาไปขามาละลาบละล่วงของเขา ไปเนี่ย
เออ
ก็เลยมาเลี้ยงกับน้อง
มีมีพระอาจารย์ทักเข้ามา
ครับ
พระอาจารย์ทักเข้ามาว่าไอ้อ้วนอยากได้ขีกขอนำเลาซั่นว่าน่ะ เจ้าเฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเดี๋ยวนี้ก็ว่าจะมีแต่จ๋าว่าสิเฮ็ดน่ะมันคือเมื่อแต่ก็คำมับคำมับ
อืม
ว่างบ่เดี๋ยวนี้ เอาเอาผู้ใดนั่งข้างเจ้าเนี่ย
ไปวัด
<laughs>
เจ้าว่าผัวไปดอก
อืม บ่เข้ากล้องจ้าแก
ผัวไปเนาะว่าที่อัน
อ่า
พี่น้องเอ้ยสุเทียมีแต่ทายหมู่
นี้
พอดีมื้อนี้บ่ได้เอากล้องใหญ่มา
อืม มันบ่ได้ไปเอาความไงมา
อ่าได้เอาแต่มือถือมา
มื้อนี้เอากล้องมือถือมาจ้ะนี่
บ่ได้ตั้งใจที่จะมาถ่ายหรอกครับ มัน
เสียงอาจสิบ่ชัดปานใด
ดวงมันเออ
มาเหตุบังเอิญว่าที่
เหตุบังเอิญ
จ้ะ
เป็นนิมิตหมายที่ดี
<laughs> พอดีมื้อนี้ก็มีอ่าอ่าเสียงจากภายนอกนั่นหลายอ่า
จ้ะ
ทั้งเสียงรถ
เสียงรถไถนานั่นแหละ
อ่าเสียงรถไถนา
อัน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 นี้รถไถเนาะเดินตาม
อืม
อืม
อันนั้นรถไถทันสมัยรถไถไงคูโบต้าที่สูบ
อืม
อันนี้ก็ซุ้มสูบเดียว
เพิ่นกำลังลงไร่ลงนามื้อนี้ก็ไปผายแล้ว
ครับ
ไปผายแล้วก็ไปปั้นแล้ว
ใช่ ที่ว่าไปฟังที่ว่าไปบ้านเขาให้เมื่อนี้น่ะ
เจ้
อืม
มักตาลล้นใส่แขนนี่เด้
เจ้
ไฟอุมูอยู่นี่เด้
โอ้ได้ยินข่าวอยู่
ข้อยได้ยินข่าวยายโพดข้อยให้ฟังอยู่
เจ้
เออ
มื้อนั้นข้อยนำหาเจ้ากับน้องอุ้ย
เออ
แฟนคลับส่งของมาให้
เออ
อันว่าสิมาเปิดของใส่นำกันนี่ล่ะข้อยโทรหาเพิ่นก็บ่รับสายจักเที่ย
อ่า
น้องอุ้ยว่าว่าเพิ่นบ่มาดอกเลยว่าจั่งซี้เลยมาเปิดกันแล้ว
เมื่อนั้นมันเอาโทรศัพท์ไปบ้าน
บัดทีนี้ แม่ยายโพดได้ว่าโอ๊ยแล้วก็บ่มาดอกมาต่อยบักตันนำเอื้อยพู้นน่ะซั่นว่าน่ะยายโพดว่า
อ่าตาบักตาล ที่เรียกว่าไอ้ เอาอันถุงมาใส่บักตาล
เออ
เออ
มือกูคือมีแต่ขี่แท้ว่าท่าน
เออ
เออขี่หยังล่ะท่านบอกว่า ขี่คนแล้วว่าท่านไอ้จะตัวว่าเอ้า
<laughs> เออ
คนก็คือที่บ่ได้กินขี่มาขี่ดอกตัวก็ได้วางที่
เออเออ
ว่ากับไอ้นะไอ้ก็เลยมากินบัดนี้
อืม
พาใส่หมวกไว้กองจานพานร้อนบักตาลนั่นน่ะ
เออ
ตาตาแซ่บแท้
บัดนี้ก็ มันไอ้ก็เลยว่าโอ้ยกูอิ่มแล้วล่ะว่าท่าน
เออ
มากินนี่แล้วจะสองสามร้อนนี่ล่ะ
เออ
เออ
ว่าอิ่ม
โอ้บรรยากาศดีเนาะพี่น้องเนาะจ้ะ มามาจ้ะมาเลี้ยงควายซอยกัน เลี้ยงควายสัวกันม่วนๆจ้า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนหกเนาะไอ้อ้วนเนาะ
ครับ
ช่วงเฮากำลังลงไร่ลงนา
ครับ
ไถไร่ไถนา
บักตาลล้นใส่หน่วยหนึ่งล้นใส่นี่ หน่วยหนึ่งล้นใส่นี่
<laughs>
หน่วยหนึ่งกันหนีไว้ประจับไม้สาวไว้อย่างที่บ่วาง
เออ เออ
แล่นลงมาน้ำไม้สาวใส่เลยนี่
มีนต่ำเลยติ
โอ้ยนั่งเจ้าก็ผู้เราเจ็บหลาย
มีนเอาเอาพี่น้องเบิ่ง ควายพ่อโอดเริ่มมาแล้ว มื้อนี้พ่อโอดเราไปเลี้ยงควายอยู่โคกจ้ะ ยามมื้อแลงก็สิเอาควายเข้าคอกบัดนี้
เพิ่นมาต้อนรับกัน
เพิ่นทรงสิตื่น
เพิ่นต้อนรับกัน
หื้นหอมกันนั่นแหมเพราะว่า
อืม
อือควายสองคอกเจอกันบัดเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย ควายสองคอกเจอกันพี่น้องเอ้ย สิบแปดตัวเจอสิบกว่าตัวบัดเนี่ย ลังย่อยๆพุ่นน่ะ ไอ้อ้วนเราไปรัดควาย นี่ละจ้าบรรยากาศยามมื้อแลงของบ้านเฮาจ้าพี่น้อง ป๊าดควายตัวออกหน้าคืองามแต่ของพ่อโอดไหมนั่นไหมพ่อวัด
จ้ะ
อืมเอาเอาคือทรงเตือน
แลนละมันน่ะ
คือทรงเตือนป๊าดที่โทรควายหน่อยเผือกคือหลายตัวแถควายของไผเนี่ยเนาะบัดเนี่ย
เพิ่นพ่อใหญ่อ้วนน่ะล่ะมันมาผสมหมู่
<laughs> พี่น้องเอ้ยสวรรค์บ่จ้าพุ่นนะ
อืม
โอ้ยทั้งควายเผือกควายดำ เอาเอาเอานางพุ่มยางน้ำก้น
เออ
พี่น้องจำนางพุ่มได้บ่จ้ะเนี่ยพุ่นนะ พ่อโอดจูงมาแล้ว พุ่นนะลังย่อยๆเขาคอกแล้ว เอาพองห้อง พองตื่นกัน พองห่าวโอ้ยเนาะควายห่าวเนี่ยแล้วเพิ่นว่าควายห่าว อันนี้ก็ล่ามไว้อยากไปน้ำมัว ไปแล้ว พี่น้องเบิ่งโนจ้าลูกหมูสามตัวของพี่เลี้ยม แล่นมาหาแม่แล้วเอาเอาเอา เอาเอาตัวน้อยๆอันนี้น้องงันลูกเจ้ากล้วยนี่พี่น้องแล่นแล้วแล่นแล้ว เออพุ่นน่ะโอ้ยเนาะ <laughs> เป็นภาพตาฮักอีหลีจ้ะมื้อเนี่ย
นี่งาแพทย์หัว
อืม
ผมเจียน ผมมักที่สุดเลยเนี่ยผมจะปลูกป้อม งาแพทย์เนี่ย กินไปยังที่หลักก็อิ่มอยู่ตัวมืออยู่
อืม
แล้ววิดีโอมันอยู่ตรงไหน
อันอันปลูกไว้อยู่ ใส่เกาะอยู่ฟาร์มหญ้าเจ้ามันขึ้นไป
บ่ท่านเกิดอยู่
เด้
อยู่ให้
รอฝนเนาะ
ครับ
ช่วงนี้ฝนถิ่มช่วงอาทิตย์นึงแล้ว
ให้มันถิ่มเนี่ย ได้เฮ็ด พายเข่าพายน้ำ
มันได้ผายเข้าผายน้ำเนี่ยว่าติ
ถ้ามันรวดเลื้องไหลมันก็คือโบราณแล้วก็บ่ดี
นาวัดปวดแอวนาวัดไปจมปุ๋ยนาวัดปวดแอวแอวลั่นก็เลย
โอ้ยบ่ฟีดเนาะ
จ้าง
นวัดแอวลั่นปัดเนาะ
บ่ฟีด นี่มันต้องผมบีฟีดแต่
น้องเบิ่ง
เออ สวย
เฮ้ย
บรรยากาศดี
แล่นแก่โคโค่มัน น้อยๆแล่นน้ำมูมันปวดมูล
ช่วงนี้แรกหนีจากมันต้น
เออ
เออ
อันนี้มันมาก่อนมัว
<laughs>
แต่หวยเหลียว
บักไปเบิดบุญรอดบุญเหลียบุญหลาย
ที่เดียวนี่ใส่อันนั้นผม
เออ
ที่เดียวนี่ใส่
บุญหยังแหน่เกาะสามตัวนั่น
บุญรอดบุญเหลียบุญหลาย
บุญรอด บุญเหลือ บุญหลาย
แล่นมาน้ำกันหมดอีสมใจแล่นน้ำกดหมู
เออ มื้อนี้กินแลงกับหยังมื้อนี้
ข้าวเที่ยงอ่ะ
อืม
กินกับแกงฮวก
แกงฮวก
ก็
ตาแซ่บแท้
เพื่ออยู่พ่อไปสอนโตไม่ได้ไปดอก
ใส่หยัง ใส่บักพริกเลิศบ่
แกงฮวกใส่ใบผักอีเลือดใส่หมักแข้ง
โอ้
อ่อนใส่บักพริกอ่อนใส่ใบบักพริก
โอ้ตา ป๊าดตาแซ่บแท้
แทบก็กินจนอิ่มผู้เดียว
ป๊าดตาแซ่บ แซ่บแซ่บ
พ่อไปสอนกินกระโปรงอันเนี้ย ยายกองแล้วแพงขนาดนี้น่ะถ้าแพงไว้แต่ไปนุ่งไปฟ้อนย้ำสงกรานต์ เพราะว่าจินกระโปรงเขาดีๆงามๆเอาไปนุ่งฟ้อนหดน้ำเปียกปัด ย่องกันมุนเอเล่จินกระโปรงจังจ้ะ
เออ
สุดลาตีสุดกาล่าดินเนอร์สุด อหย่างเขาเจ้า
เออ
เฟนนัลลี่เฟนนัลเลอร์อหย่าง
ข้อยว่ามัน มันบ่ได้รีด มันนุ่งดีสำบาย
แต่จังว่านั่นแหละ
บ่ต้องรีดยาก
โอ้ยคนไปขนมันจะน้ำเจียวอะนะพี่ต้องไปกันนุ่งฟ้อนน่ะ สงกรานต์เมื่อสุดท้ายเนี่ยนุ่งฟ้อนน่ะ
เออ อรพิดยอดมา
โอ้ยแล้วขนให้ท่าน นี่แต่ของคุณหญิงคุณนายทั้งนั้น
อืม
ก็เลยบอกว่าโอ้ย ท่านคุณหญิงคุณนายมาเขาเจ้ามาเห็นกับเจ้าจีบ่เหลียตนสุดแต่ให้น้ำสุดสุดดีเลยเนาะว่า เอามานุ่งเสื่องบุญบังไฟเฉยเนาะ สุดเขาจะนุ่งไปวันงานละตีละอย่างถึง
เออ
มันก็ดีกินอยู่หันได้เงินกี่ วันสี่พันหาคนดิ
ป๊าด
ได้เงินสี่พันหาตัว
เงินกองบุญติ
เมื่อสุดท้ายแม่น
อืม
มือมือมือบุญอัน สงกรานต์มือสุดท้ายเมื่อวันที่สิบสิบหก
เออ เป็นเงินเนาะ
ดีใจอยู่ เขาก็เลยล็อกดาวน์พอดี
เออ พี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดจ้าเดี๋ยวเนี้ย บ่ได้ไปตลาดนัดบ่ได้ไปคอกนั้นบ่ได้ไปคอกนี่มาอยู่แต่คอกไอ้อ้วนควายดอน คอกน้องอุ้ยก็บ่ได้ไปบ้านไกลกันจ้านี่ละมาเล่นแต่อยู่นี่ละ <laughs> กับคอกแม่เต็งสองคอก
วันนี้อัน วันนี้อัน
อืม
ขอนแก่นติดเจ็ดคนว่าที
อืม
ป้าดโถมื้อนี้บ่เป็น
ขอนแก่นเริ่มเริ่มเบาบางแล้วเด้เนี่ยอ้วน
ที่
เริ่มห่างแล้ว
ที่ตะกี้หลายที่
ไม่ตะกี้ก็เป็นสามสิบเป็นเศร้าหั่นเนาะ
โอ้
แต่วันนี้เริ่มห่างแล้ว
ย ภาวนาน่ะสวดมนต์ทุกคืนให้มันเศร้า
ไปตลาดนัดเปิดบ่
มันบ่
ปิดที่กันเจอ
กี่ตัว
อืม
โลกห้าเนาะ ขอนแก่นนี่ละห้าหลาย
มีพี่น้องถามมาว่าพี่แรมมี่คือบ่ไปตลาดนัดอั่นโคกระบือซั่นว่าไปบ่ได้ดอกจ้าเพิ่นปิดบ่มีหม้องเปิด แม่นเปิดเราก็บ่กล้าไปดอกพี่น้อง save เจ้าของ save เจ้าหน้า save เจ้าหน้าที่อ้วนควายทอนพร้อม
เออ สิว่าจังไหนเนาะ
อืมอันนี้เพิ่นสิขายเอาติอ้วน
เพิ่นตัวสิเฮ็ดให้เพิ่นเฮ็ดที่ตายเพิ่นให้มีที่ตรงตัว ที่ตาย
เอายี่สิบถุงก็คุ้มปีแล้วเนาะ
ยี่สิบถุง
กินผู้เดียวเนาะ
น้าทงบ้านก็ยี่สิบถุง
อืมเป็นสี่สิบแล้ว
ไอ้ก็ให้ เป็นสี่สิบแล้วบ่เบิดอาญาอยู่ทั้งเราเนี่ย
อืม โอ้ยบ่เบิดดอก แต่สิบถุงกินผู้เดียวก็บ่เบิดได้เบิดปีนะ แต่คว้าพี่แหลมก็สามสิบถุงก็คุ้มปี
โอ้ยหมาผมมาแล้ว กับไก่นี่แหล้วมันหลายผมเจียหมาผมนี่ บ่มันธรรมดาเจียหมา ว่าสิมันอ้วนคือเขาแนวหมามันบ่แม่นแนวอ้วนมันเจียตัวนี้ก็บ่งาม
อืม
นี่เนาะเขาว่า ของบ่มีเรามีขอเลี้ยงได้ก็บ่งามนี่ว่าซั่นดอก หมาจรจัด
อืม
เอามาเลี้ยง
อืม
ไปหาเห็น ว่าหมาเจ้าของมันเฒ่าแล้วบ่มีหมู่กับ อัน ไปเห็นอยู่น้ำมันนั่นตาเปียกอีจี้ที่บ่เอาตัวดีตัวงามดอก
เออ
ตาเปียกอีจี้เอาซุ้มมัน รอด นี่แหละรอดห้านี่ต้องไปเลี้ยงมันสิคุ้นวะก็คุ้นอยู่ดอกแก้วอันหนังบ่งาม
เป็นแต่จะมาเลี้ยงควายนำบ่พี่น้อง
คนกำลังอยู่
ควายกำลังอยู่
แล้วมันก็ไล่ไปลงน้ำแล้วมันอยู่ค่อยค่อยอยู่
อันพี่แหลมว่าสิไปเบิ่งสวนดอกไม้ทางพูน มันมีของยาย
โอ้ยมือไม่ค่อยไป
นาง นางเสียยุน
ที่ไปหลายปานไหนเป็นล้านล้าน
มันงาม เสีย บ่ได้
เหลียงเออเฮ้ยครับ
บ่ได้ผ่านไปจ้าเที่ยอยู่
เตรียมประเทศที่อยู่ คือว่าบ่มีผู้ใดคือบ่ ก็จะว่าอยู่ว่าที่เว้ากับหมู่เจ้าอยู่ว่าหมู่เจ้าคือบ่ไปถ่ายเอารูปแน่
เออมันงามซั่นเด้
งามอีหลีเหลียงเออเฮ้อเป็นให้ก็คอสอสอ หลายก็อยู่ในคอสอสอมันต้องไป
เออ
ดอกดาวเลี้ยงพระเจ้า พระเจ้าขาย ในเงินหลายหมื่นแล้ว
ก็เลยมาพ้อเจ้านั่งอยู่นี่แหละเลยว่าอ๋อจอดหาพยาบาลกันนะเสวนาทางมันกันนะสนอกว่าน่ะ
นี่ล่ะ บาดนี้ก็เลย มื้อเช้านี่ก็ไปไปเล่นน้ำหน้าเจียง
อ๋อจ้ามื้อนี้พี่แลมมี่พ่อวัดกับไปอ้วนควายดอนก็ต้องลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อมาเลี้ยงควายออนไลน์นำกันพี่น้องจ้ามื้อนี้ กะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า เอากำลังเสียเขาคอกจ้ะพี่น้อง
เอาฝนยังตกเอา
เอาฝนตกติพ่อ
แล้วเปียกเนื้อน้ำปุ้น
เอา ตกมื้อนี้บ่จ้ะน่ะ
แต่ตกมื้อนี้เนาะวังพ่อเป็นไฟไฟเนี่ย
เอา บ้าน
ธรรมดาลงมันละเปียกเลยปุ้น
บ้านเฮาคือจังบ่มีหยัง
โอ้ยลงมา หาพ่อพ่อเป็นไงบ้าง เป็นเมีย
เอาแล้วยายแมวจะได้ผายเขาบ่เนาะบัดเนี่ย
บ่บ่บ่ตกหัวหน้ายายแมว
<laughs> ฝนตกอ่ะ เตี้ย ไว้ตื่นเนี่ย
จักแล้วบ่มักหญ้าก็เห็นเจ้ายังอยู่แต่หมาบ่เด้อล่ะ
เอาไปมากินต้องลามากินนมละ
<laughs>
เท่าปานนี้แล้ว
เข้าคอกแล้ว
คนที่กินมันกินไฟเอาอ่ะ
ฮะ
มันเขาตรงแท้งนั้นมันคนกินอยู่ตรงที่นี่นะ
อันนี้แพงเท่าใดแห้งมักน่ะอยากให้มันนั่งนั่งเป่าแน่งดีหลายน่ะ มักหลายน่ะแง่ๆสิงๆเนี่ยมารถ
ควายอ้วนมักให้เฝ้าเนาะ
ยังไฟดีนะ
<laughs>
เห็นตัว เออคันมองมาแพงกันแม่น
เฮ้ย คันมองว่าแพงเลยจ้างกับว่ากินซุ้มเนี่ย
<laughs> พ่อมีควายอยากโตเดี๋ยวเนี่ย สิบสี่ติพ่อ โอ้ นี่ละจ้าพี่น้องที่พี่แลมมีว่าสิมาเบิงสวนดอกไม้ของหมู่น่ะจ้าพอดีไปพ้อกับพญอ้วนควายดอนก็เลยจอดคุยกับพญอ้วนควายดอนนี่แหละจ้างามบ่พี่น้องสวนดอกดาวเรืองจ้า เอาจบคลิปจ้าปัดเนี่ยงามคักงามแน่พี่น้องเอ้ยเอิดเติดอยู่จ้าพี่น้อง งามงาม
อันนี้อยู่ข้างนาผู้ใด
อยู่ข้างน้ำเพราะว่าจ้า
อันนี้เขาเอิ้นว่าคำหยาไซ เป็นนาของพ่อวัด